เพราะความคิดเกิดจากความรู้ที่หาได้จากการเรียนรู้ ฉะนั้นครูจึงต้องดีไซน์การเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดและนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ เพราะบทบาทหน้าที่ของครูในวันนี้ไม่ใช่เป็นผู้ถือครองความรู้แล้วส่งต่อให้ผู้เรียนอีกต่อไป แต่ความหมายของครูคือผู้สร้างกระบวนการจัดการศึกษา โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยให้เด็กๆเข้าถึงการเรียนรู้ที่ข้ามข้อจำกัดเดิมๆ
สวัสดีค่ะ เด็กๆจะชอบเรียกว่าครูตุ้ม แต่จริงๆแล้วชื่อคุณครูวิไลลักษณ์ เหมธุลินทร์ค่ะ เป็นครูผู้สอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 โรงเรียนบ้านถ้ำช้างอินแปลง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 2 ค่ะ
4 Mega Trend กับการศึกษาของเด็กในโลกอนาคต เติมความรู้สร้างทักษะ สู่สมรรถนะหนูทำได้ แก้ปัญหาเป็นแบบเต็ม steam จากการที่ได้เข้าร่วมอบรมในโครงการไทย PBS ชวนครูวิทย์คณิตมาคิดให้ว้าวปีที่ 6 ทำให้เกิดแนวคิดมากมายในการนำมาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในโรงเรียนค่ะ
โรงเรียนของเรานะคะก็จะมีการจัดการเรียนการสอนแบบเน้นการปฏิบัติจริงกับแบบ Active Learning นะคะ แล้วก็จะมีแหล่งเรียนรู้ที่เกี่ยวกับกบนะคะ เพื่อที่จะนำไปสู่ในเรื่องของความรู้วัฏจักรชีวิตของกบค่ะ วันนี้เราจะพามาดูเด็กนักเรียนของเราในการจับกบกันนะคะ วันนี้มีชุมชนนะคะ มาช่วยงานที่โรงเรียนก็จะเอานำไปทำอาหารให้กับชุมชนของเราค่ะ
กิจกรรมการเรียนการสอนจะเน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง และมีการประยุกต์ใช้ให้เข้ากับบริบทของโรงเรียน และให้ผู้เรียนได้เกิดองค์ความรู้ มีความสุข สนุกกับการเรียนรู้ให้มากที่สุด วันนี้จะพาทุกคนไปพบกับกิจกรรมเติมความรู้ สู่วัฏจักรชีวิตกบกันค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้หลังจากที่เรานะคะ ได้ประดิษฐ์รถบังคับของเราแล้วประยุกต์เรียกว่าการประยุกต์ก็แล้วกันเนาะจากชั่วโมงที่แล้ว วันนี้แม่ครูจะให้เราเอารถซิ่งของเราเนี่ยมาทำการแข่งขันแล้วก็ประยุกต์ใช้ในกิจกรรมวัฏจักรชีวิตของกบนะคะ ที่เรา เรียนอยู่ที่โรงเรียน ด้วยนะคะ เป็นวัฏจักรชีวิตของกบที่เรารู้อยู่แล้วล่ะ เพื่อเป็นการทบทวนองค์ความรู้ของเรานะคะว่า วัฏจักรชีวิตของกบเนี่ยมันเริ่มต้นจากอะไรแล้วไปไหนนะคะ แล้วก็ให้เราเรียงลำดับขั้นตอนโดยใช้รถซิ่งของเราในการพุ่งชนสิ่งกีดขวางนะคะรอบสิ่งกีดขวางมา แล้วก็มาหา ตัวกบพอพุ่งชนเสร็จแล้วให้เพื่อนอีกคนนึงนะคะนำสิ่งที่พุ่งชนแล้วเนี่ยมาวางแล้วก็ทำให้มันเป็นวัฏจักรชีวิตของกบให้ได้ โอเคไหมคะ
โอเค
พร้อมไหมคะ
พร้อม
ค่ะพร้อมแล้วลุย
เย้ค่ะ
เริ่มไปเลยค่ะ เอาซิกแซกไปค่ะซิกแซกค่ะ
ขอขอบพระคุณ โครงการการพัฒนาครูจากไทย PBS ที่ทำให้ครูบ้านนอกได้แนวคิดในการผลิตสื่อดีๆ เพื่อพัฒนาเด็กไทยต่อไป ขอบคุณจากใจค่ะ